อืมมาคุยเรื่องภูมิคุ้มกันกันต่อดีกว่าว่ามีความสำคัญยังไงบ้างคะป๊าทำไมเราจะต้องทำให้ภูมิคุ้มกันเขาแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยคะ
คืออย่างนี้ภูมิคุ้มกันมันเยอะนะอย่างที่ผมศึกษามาก็แบ่งเป็น3อย่างนะก็คือ1ถ้ามันเจอศัตรูพืชก็ทำลายเลย2ถ้าไม่เจอเนี่ยมันก็สร้างกลไกปกป้องกลไกปกป้องมีหลายอย่างนะ
ค่ะ
สร้างตัวพฤกษเคมีก็ดีนะพฤกษเคมียกตัวอย่างของไอ้ตัวสะเดาอะสะเดาเนี่ยมันจะสร้างสารพิษซึ่งแมลงเนี่ยไม่ต้องการเช่นอะซาแดคตินเนี่ยสารตัวนี้มันสร้างอยู่ในเมล็ดสะเดาตัวนี้เป็นฆ่าแมลงได้กำจัดแมลงได้นะอันเดียวกันก็หลายอย่างมันก็จะมีฮอร์โมนบ้างอะไรบ้างหลายอย่างแล้วสุดท้ายเนี่ยอย่างที่ผมว่าเนี่ยมันมี3ส่วนสุดท้ายก็คือสร้างโกรทฮอร์โมน
อืม
ซึ่งมันถูกทำลายไปเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่มันก็จะเช่นช่วงใบทำลายมันสร้างจิบเบอเรลลินเยอะอะไรมันก็นี่กล่าวไปตั้งเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ